ครับสวัสดีครับมื้อนี้แซ่บนัวสุทีป ไอ้สอนมันสิเฮ็ดไอ้ผัดปลาเส้นให้หัวหน้าพี่น้อง เพิ่นมักกิน <laughs> เดี๋ยวเรามาผัดกันครับพี่น้อง ปลาเส้นครับ เตาแก๊สเนาะ กระเทียมกับพริกใส่ครับ โอ้สิเผ็ดแท้น้อมัน เพิ่นว่าเพิ่นถูกใจฝีมือผัว ปลาเส้น ถูกใจคัก ต้องให้ ผมผัดให้กินครับ <laughs> เอาปลาเส้นใส่พี่น้อง ปลาเส้นใส่ ปลาเส้นใส่ก็เครื่องปรุงใจจักหน่อยพี่น้อง ผักใส่ มะเขือเทศครับ มะเขือเทศใส่ แล้วก็คะน้าใส่ก่อน คะน้าครับ ซอสพี่น้องหน่อย คะน้าใส่พี่น้อง แล้วก็ผักกาดขาวครับ กาดขาวใส่ กระทะสิน้อยจักหน่อยครับ กาดขาวเดี๋ยวปรุงพี่น้อง แล้วก็สิปรุงครับ ซอส ซอสหอยครับ จริงมันมีต้องมีซอสฝาเขียว ก็มันบ่มีพี่น้องก็เลยต้องเอาตามที่มีอะครับ บัดนี้ก็เดี๋ยวนี่ใส่ไป ผงนัวพี่น้อง ผงนัวยุคใหม่ ใส่จั่งใดก็แซ่บครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ซิม ซิมจักหน่อยก่อน อืมโอเคเลย แซ่บเลยครับเนี่ย แซ่บนัวที่ไปสอนพามากิน มาพามาผัด คะน้าไอ้ปลาเส้น ใส่คะน้าใส่ผักกาดขาวครับพี่น้อง แซ่บ โอ้แซ่บ ยังแซ่บเลยครับ แซ่บแล้วพี่น้องโอเคแล้ว โอเคแล้วพี่น้อง ผัดปลาเส้นใส่ ผักกาดขาว ใส่คะน้าครับ น้ำผักมันออก แล้วใส่ พริก เอาผักสุกจักหน่อยพี่น้อง ครับ อืมติดใจฝีมือครับ ก็ผมก็เฮ็ดบ่แซ่บผมก็มีหยังผมก็ใส่ไปเรื่อยๆครับแต่เพิ่น เขาให้มักกินซื่อซื่อดอกครับ มักกินแล้วสิห่อข้าวไปนำนะ แต่อยู่โรงแรมเขามีอาหารเช้าอยู่ เพิ่นเลยอยากกิน เรื่องของเรื่องเพิ่นสิห่อข้าว ก่อนไปเฮ็ดงานครับ ครับเดือดโอ้แซ่บ มามาครับพี่น้อง กินผัดปลาเส้นแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ชิมรอบสุดท้ายก่อน สุดยอดครับ สุดยอด ความแซ่บในตำนานพะนะวะ <laughs> ผัดปลาเส้นแซ่บนัวทั่วทีปไปสอนครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ล่ะครับผม ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินได้ครับพี่น้องง่ายๆครับผม ครับสวัสดีครับผม